2 วันกองกำลังสุรสีห์จับแรงงานเถื่อนข้ามแดนได้ 264 คน ผู้นำพาอีก 4 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพื่อปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลพลตรีบรรยงทองน่วม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 กองกำลังสุรสีห์จึงให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยในห้วงวันที่ 11-12 กุมภาพันธ์ 2565 กองกำลังสุรสีห์โดยชุดเฉพาะกิจลาดหญ้าได้รับการแจ้งข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่และชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรสีห์ว่าจะมีขบวนการนำพาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจึงได้ทำการสนธิกำลังลาดตระเวนซุ่มตรวจจุดตรวจร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรสีห์สถานีตำรวจภูธรฝ่ายปกครองและสาธารณสุขทำการจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 8 ครั้งผู้หลบหนีเข้าเมืองจำนวน 264 คนเป็นชาย 156 คนหญิง 108 คนและผู้ให้การช่วยเหลือซ่อนเร้นนำพาเป็นชายจำนวน 4 คนจากการซักถามได้ข้อมูลว่าเสียค่าใช้จ่ายรายละ 15,000 ถึง 25,000 บาทต่อคนทั้งหมดเดินทางมาจากเมาะลำไยย่างกุ้งพะโคยะไข่ประเทศเมียนมาโดยจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดระยองกาญจนบุรีและกรุงเทพมหานครทางหน่วยได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้นไม่พบผู้มีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียสจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับข้อมูลการจับกุมเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้ในพื้นที่บ้านหนองปลาปล้องหมู่ที่ 6 ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคได้จำนวน 28 คนเป็นชาย 4 คนหญิง 14 คนเวลา 10:30 น.จับกุมได้ในพื้นที่บ้านวังน้ำเขียวหมู่ที่ 5 ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจำนวน 6 คนเป็นชาย 5 หญิง 1 เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 จับกุมได้พื้นที่บ้านบองตีล่างหมู่ที่ 2 บ้านบองตีอำเภอไทรโยคจำนวน 2 คนเป็นชาย 1 หญิง 1 เวลา 16:30 น.จับกุมได้ในพื้นที่บ้านบ้องตีล่างหมู่ที่ 2 ตำบลบ้องตีอำเภอไทรโยคได้จำนวน 1 คนเป็นชายและผู้นำพาเป็นชาย 1 คนเวลา 17 นาฬิกาจับกุมได้ในพื้นที่บ้านใหม่ห้วยน้ำขาวหมู่ที่ 15 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีได้จำนวน 47 คนเป็นชาย 27 คนหญิง 20 คนและผู้นำพาเป็นชาย 1 คนเวลา 18:30 น.จับกุมได้ในพื้นที่ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคได้จำนวน 89 คนเป็นชาย 56 คนหญิง 33 คนและผู้นำพาเป็นชายจำนวน 2 คน เวลา 21:30 น.จับกุมได้ในพื้นที่บ้านหินสีหมู่ที่ 12 ตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจำนวน 30 คนเป็นชาย 21 คนหญิง 9 คนและเวลา 22:20 น.จับกุมได้ในพื้นที่บ้านท่าขนุนหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจำนวน 61 คนเป็นชาย 31 คนหญิง 30 คน